ครับ
สองพันห้าร้อย บาทครับ
สองพันห้า
ครับ
ได้ทุกอย่างที่พูดมา
ครบชุดทั้งหมดเลย
ครบชุดเลย
ครับผม
นะครับ มือใหม่ต้องฟัง
ครับ
มือใหม่ที่ถามหาวิธีการบางเทื่อเฮาเฮาอาจสิเฮ็ดเฮ็ดแบบบ่งามบ่หยังเพราะเฮาบ่เฮาบ่มีอุปกรณ์เฮาต้องไปหาซื้อนั่นแต่อันนี้คือมีพร้อมจำหน่าย
ครับ ครบชุดครับ
ครับ แต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้แล้วเราต้อง pre-order
ครับ
ต้องเด้อครับเด้อนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาหามาหาเบิดมือนะครับเนาะขอบคุณอีหลีครับที่เพิ่นสละเวลาให้เนาะพี่น้องเนาะโอ้ดีใจครับ
<chuckles> ครับผม ครับ
ถ้าเป็นคนอื่นนะครับ เวลาแบบนี้เนี่ยเขาก็ต้องเอาเวลาไปทำหากินหรือเอาเวลาไปทำงาน แต่ว่าพี่จุ๋มเนี่ยเจ้าของฟาร์มตั๊กแตนใหญ่ที่สุดในท่าตูมเนี่ยเพิ่นเพิ่นดีใจที่ว่าพี่น้องฟังเพิ่นแล้วก็บางคนไปเกิดอาชีพตามไปเฮ็ดตามเนาะครับ
ครับ
หรือบางคนสอบถาม
ครับผม ครับ
นะครับมื้อนี้ผมสิมาถามคักๆเบิ่งครับว่า ถ้าผมนี่หรือว่าผู้ชมที่เพิ่นเบิ่งอยู่เนี่ยคันเพิ่นอยากเลี้ยงตั๊กแตนเนี่ยเพิ่นต้องลงทุนอีหยังแหน่
ครับ
ครับผม
ครับผมก็สิบอกว่าการเลี้ยงตั๊กแตนนะครับบ่มีอิหยังยุ่งยากเลยเดะครับ
ครับ
นะครับ ถ้าเวลาเราเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นที่จะเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ สิ่งที่เราจะต้องมีอันดับแรกนะครับ คือพื้นที่ที่ใช้ในการเลี้ยงตั๊กแตน
พื้นที่ก็คือเนี่ย
ครับ โรงเรือนนะครับ
อาณาจักรเฮานี่เฮาเฮ็ดเอง
ใช่ครับ เราเฮ็ดเองนะครับคือแค่มีพื้นที่ในบ้านนะครับ
เฮ็ดเอง
บ่จำเป็นว่าสิมีร่มเงา
นี่นี่ หรูหราบ่ต้องเลยแค่ฝนตกบ่เปียก
หรูหราบ่ต้องเลยครับ แม่นครับ
มีพื้น
ได้หมดเลย
มีพื้นปูนธรรมดาอิหยังก็ได้ได้เบิดทุกอย่างเลย
ได้หมดครับ นะครับพื้นดินก็ได้ครับ
ครับ
ครับผม และก็ที่สำคัญคือต้องมีกรงในการเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ
กรงคือหยังครับกรงเป็นคุกหรือเป็นหยังหรือเป็นหยัง
<laughs>
<laughs> กรงขังหยังครับ
เป็นเป็นกรงสำหรับเลี้ยงตั๊กแตนครับผม
อ๋อ อ่า สิ่งที่เป็นเขาเอิ้นว่าเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยเขาเอิ้นว่ากรงเนาะเขาเอิ้นกรงเนาะ
อาเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเป็นโครงนะครับ เป็นโครงที่ทำเป็นกรงสำหรับเลี้ยงตั๊กแตน
ครับ ที่นี่พี่น้องเพิ่นถามมาหลายหลายว่าคันเฮาอยากเลี้ยงตั๊กแตนเนาะ
นะครับ ครับ
เฮาต้องลงทุนอีหยังแหน่เพิ่นอยากรู้ว่าเพิ่นสิได้เตรียมเงินถูกเนาะ
ครับ ครับผม
ครับเพราะว่าตอนนี้พี่น้องเพิ่นศึกษาหลายตั๊กแตนเงินล้านตั๊กแตนเงินแสนตั๊กแตนทอดแซ่บตั๊กแตนข้างทางถุงละร้อยสองร้อย
ครับ
พี่น้องเพิ่นเห็นหลายแต่ว่าเพิ่นอยากมาฟังคักๆจากปากเจ้าของฟาร์มตั๊กแตนใหญ่ที่สุดในท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ครับ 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 คือถ้าพี่น้องนะครับ สามารถเฮ็ดกรงแบบที่เห็นนี่ตอนนี้นะครับเฮ็ดได้นี่ก็สิมี อ่า วัตถุดิบนะครับก็คือไม้นะครับ อันนี้ผมสิใช้ไม้ขนาดหนึ่งคูณหนึ่งนะครับ หนึ่งนิ้วนะครับผม
หนึ่งนิ้ว
ครับผมนะก็บ่แพงเดะครับ
ครับ
มัดหนึ่งก็ร้อย อันนี้บอกแบบ แบบ แบบบ่ บ่มีกักเดะครับ
ครับเพราะว่าใครฟังแล้วอยากไปอยากไปเฮ็ดเสริมสร้างอาชีพนะครับเฮาก็ไปเฮ็ดได้ถือว่าถือว่าเฮาเป็นวิทยาทานเฮาเฮาบอกต่อเพื่อนๆเราได้
คือไม้ ครับอยากไปเสริมสร้างอาชีพเนาะครับเนาะ ครับ ครับ ครับ
นะครับอู้สุดยอดอีหลีพี่น้องบ่กัก
นะครับผมอันนี้ผมสิใช้ไม้เนื้ออ่อนเดะครับ เป็นไม้เนื้ออ่อนขนาดนิ้วคูณนิ้วนะครับเราก็มายิงเฮ็ดเป็นโครงสร้างนะครับ
ไม้ ไม้ นิ้วคูณนิ้วเนาะ นี่ต้องบอกว่าถือว่าเป็น ฝีมือ handmade
ครับ
handmade โครงโครงสร้างนี่เฮามีการวัดระยะไว้บ่ครับว่าขนาดเท่านั้นเท่านี้คือเห็นเฮ็ดเป๊ะคือกันเบิดแท้
ครับ อันนี้ความสูงนะครับ ความสูงคือจากขาเนี่ย ถึงข้างบนนี่หนึ่งร้อยสิบเซนนะครับ
หนึ่งร้อยสิบเซน
ใช่ครับ ช่วงขานี่คือสิบเซนเนาะ จากจากต่อจากขาขึ้นมานี่คือหนึ่งเมตรนะครับ
ครับ
คือคือหนึ่งหนึ่งร้อยเซนนะครับ ครับหนึ่งร้อยเซนคือหนึ่งเมตรนะครับ
อืม ครับ
ความความยาวร้อยยี่สิบ
ความยาวร้อยยี่สิบ
ครับร้อยยี่สิบเซนนะครับผม
อื ม
แล้วก็ความกว้างนี่หกสิบเซน
หกสิบเซนโอ้บอกละเอียดคักเด้อพี่น้องสุดยอดอีหลีครับ
ครับผม ครับ พี่น้องสามารถไปเฮ็ด
ไปเฮ็ดได้เนาะ
เฮ็ดเองได้เลยครับ
ครับทีนี้เราก็มีมีโครงสร้างของไม้ที่มีที่มีมาตรฐานที่เขาออกแบบไว้แล้ว
ครับ ครับ ครับแม่นครับ
นะครับ ว่าหนึ่งขีดเขาจะอยู่ในกรงประมาณนี้
ครับ อันนี้สามารถเลี้ยงตั๊กแตนได้หนึ่งขีดพอดีเลยนะครับ
ได้หนึ่งขีดนะครับหนึ่งขีดนี่คือมีการกะมีการวางแผนไว้เรียบร้อยประเมินเรียบร้อย
ครับ ครับผม ครับบ่แออัดครับผม
นะครับ บ่แออัดเนาะสบายสบายเนาะครับเนาะ
ครับ ก็สิ่งที่มีต่อไปก็คือ นี่นะครับ คือพลาสติกนะครับเพื่อ
พลาสติก
พลาสติกที่เป็นหู้นะครับ เพราะว่าเราใส่ในการรอง
คันคันว่าเป็นหู้ได้บ่
ได้คือกันครับ หรือว่าคันเรามีทุนทรัพย์พอเราสามารถใส่ไม้กระดานแทนก็ได้ครับ
ได้คือกัน ไม้กระดานหรือเป็นสังกะสีแผ่นบางก็ได้ได้เบิดทุกอย่าง
ครับเพื่อความแข็งแรงนะครับนะ อันนี้เราก็เฮ็ดต้นทุนเราเนาะเราก็เฮ็ดแบบว่าต้นทุนตามที่เรามีเนาะครับนะแต่ว่าให้มันเกิดความแข็งแรงแล้วก็ความสวยงามไปในตัว
ครับ ต้นทุนเฮา ครับ แข็งแรง ครับ
นะครับผม ผมก็จะใส่เป็นพลาสติกรองอีกชั้นหนึ่ง
อ
นะครับ
ื
นะแล้วก็ที่สำคัญนะครับ
ม
อันนี้เลยนะครับนี่ที่พี่น้องเห็นเนาะครับนี่นะครับ ที่พี่น้องเห็นนะครับก็สิเป็นมุ้งนะครับ อันนี้ก็สิเป็นมุ้งมุ้งตาข่ายนะครับ
อืมตาข่าย
ครับ เป็นมุ้งมุ้งไนลอนที่เขาใส่เฮ็ดเป็นมุ้งลวดนะครับ
ครับ หนึ่งมีไม้สองมีอาตะแกรง
ครับ
พื้นแล้วก็มีมุ้งลวด
ครับ
ที่ว่าคุ้มเอาไว้คุ้มคุ้มกรงนี่เอาไว้บ่ให้บ่ให้ไอ้ตั๊กแตนมันออก
แม่นครับผมแต่
ครับมีหยังอีกนะครับที่นี่
เราต้องคันพี่น้องสนใจนะครับ พี่น้องคือต้องต้องเบิ่ง
โอ้มัน
ตาข่ายเด้ครับ มันสิมีความถี่ที่ว่าตั๊กแตนน้อยเราบ่สามารถที่สิออกได้ครับ
อืม อันนี้ที่ครับพี่น้องนี่เป็นตากัดบ่
ครับ
อ๋ออันนี้อันนี้อาจจะตะข่ายที่ต้องเอามาปูทับเอ่อ
ขาดดอก
ครับ ปูทับปูทับอีก
พะแนงพื้น
ปูทับอีกทีหนึ่ง
ชั้นหนึ่งครับผม
ครับไม่งั้นไม่งั้นมันจะออกได้เนาะ
ทีหนึ่ง
ครับผม
ครับ
ช่องอันนี้คือคือ
นี่ครับนี่
สุดยอดครับ
ความนี่คือความแข็งแรงเนาะ
พี่น้องพี่น้องสามารถอ่าเบิ่งขนาดตามนี้ได้เลยนะครับ นี่คือตาความถี่ของตา
สามสิบสองแฮชแท็ก
ครับผมคือตาสามสิบสองครับผม
หนึ่งจุด หนึ่งจุดหนึ่งคูณสามสิบเมตร
ครับ อันนี้คือความความกว้างหนึ่งจุดหนึ่งเมตรนะครับ
เต็มเพิ่นว่า พี่น้องเห็นบ่เกรด A พี่น้องเกรด A เด้พี่น้องบ่แม่นเกรด
ครับ
B เด้อครับ
ยังดีเลยครับยังดีเลยครับ
อย่างดีเลยนะครับบ่แม่นขี้หมูขี้หมาเนาะเฮาเฮ็ดให้พี่
ครับ
ม้วนหนึ่งราคาเท่าไหร่ประมาณ
น้องเฮ็ดดีๆ
ม้วนนี้นะครับ ประมาณพันสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ครับ
อันนี้พันสามร้อยห้าสิบบาทแบบเกรดเออย่างดีเลยครับ
โอ้ พันสามร้อย
ครับ
ครับ
แต่แต่แต่ม้วนหนึ่งก็ได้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 หลายเยอะนะได้หลายกรง
ม้วนม้วนหนึ่งทำได้ประมาณสิบสิบห้าอันครับ
อืม
สิบห้าอัน
ครับ
ครับ
ที่นี่มีหยังอีกนะครับที่นี่อยากฮู้อีหลีครับ
ครับ แล้วก็
อันนี้นี่
ที่สำคัญนะครับ
อันนี้นี่เพิ่นบอกอุปกรณ์กันเลยพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นสิบอกว่าราคาเท่าใดแล้วเฮาสิได้อีหยังแหน่
ครับ ครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นถ้วยที่เฮาใส่ห้องขากรงเลี้ยงตั๊กแตนเพื่อป้องกันมดครับผม
ใส่ที่ซื้อบ่ได้ใส่น้ำใส่หนองบ่
ใส่ครับผมใส่น้ำนำนะครับ
ใส่น้ำเนาะบ่ต้องใส่หนองใส่แต่น้ำ
อ่ะ ใส่แต่น้ำนะครับอ่าเดี๋ยวผมสิแกะให้เบิ่งว่าวิธีการใส่เผื่อพี่น้องบางคนบ่เคยเห็นเนาะเผื่อพี่น้องคนกรุงเทพบ่เคยเห็น
<laughs> ผมก็เพิ่งเคยเห็นด้วยกันเนี่ยครับ
เพิ่งเคยเห็นคือกันบ่
แม่นครับเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
นะครับนี่มันก็
ปกติเคยเห็นแต่ถ้วยกินข้าว <laughs> เออเป็นโตครับ
เคยเห็นแต่ด้วยครับเห็นแต่ปิ่นโต
อันนี้โอ้เป็น
ครับ ต้องบอกว่าวิธีการใส่เด้ครับบางคนใส่แต่น้ำใส่แต่น้ำบ่ได้เด้ครับเฮาช่องนี้เนาะช่องนี้ที่เฮาสิใส่ขานะครับเฮาสิบ่เอาน้ำใส่ในช่องตรงกลาง
สุดยอดเลยครับ อืม เราจะเอาน้ำใส่
ใส่ไปไม้ผุเนาะ
ครับเพราะว่าคันเอาน้ำใส่น้ำมันสิผุครับ
ใส่ตรงนี้ได้พี่น้องเด้อ มันสิผุเฮาสิเอาน้ำใส่ข้างๆ
ครับ
หลายคนพี่น้องเพิ่นเห็นแบบสิแม่งใส่ทั้งข้างในข้างนอกมันบ่ครับที่นี่ไม่กับผุ
ครับ
ไม่ครับผม
แม่นครับ
ไม่กับผุนะครับ ดังนั้นก็คือตรงนี้พี่น้องเห็นบ่เนี่ยตรงนี้คือซุปใหม่ตรงนี้คือใส่น้ำเด้อพี่น้องเด้อหูตรงกันเด้อ
ครับ อันนี้ใส่น้ำ
นั่นแหละครับ ครับ
เฮาใส่แต่น้ำบ่พอเด้ครับสิมีปัญหาเรื่องยุง
เรื่องยุ่ง
ดังนั้นพี่น้องต้องใส่เกลือแกงเกลือที่เฮาเฮ็ดกับข้าวนั่นแหละครับเอาใส่ได้เลย
เกลือ เกลือเข้มๆนี่บ่
นะครับ แม่นครับนั่นล่ะคือสิ่งที่เฮามีในครัวเรือนเฮา
มันคือเคล็ดลับ
ครับผมเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ
เคล็ดลับ เห็นบ่พี่น้องมื้อนี้เฮามาถามว่าเริ่มต้นจังใดสิสิเลี้ยงตั๊กแตนเพิ่นบอกให้วิธีซุอย่างพี่น้องนี่
ครับ
มีหยังอีกนะครับที่นี่
เพื่อพี่น้องเพื่อพี่น้องบางคนบ่มีทรายอะเบตครับเพราะว่าทรายอะเบตมันมีราคาเนาะเฮาเอาเกลือละเกลือแกงธรรมดาเนี่ยครับใส่
มีทรายอาเบียด มีราคา บางเทื่อ รอพสตเขาแจกเขากับบางเทื่อปีละเทื่อเนาะ
แม่นครับ
จักสิตกหล่นมาฮอดเฮาหรือเปล่านะครับ
ครับ
มีหยังอีกนะครับที่นี่
ครับผม แล้วก็ถ้าพี่น้องสิเลี้ยงนะครับอันนี้ผมผมให้เบิ่งเป็นตัวอย่างซื่อเนาะก็คือชุดไข่ตั๊กแตนที่มาเป็นเป็นเป็นกล่องแบบนี้เลยครับ
ครับ คือ คือเฮาสิคันเฮาบ่ทันได้ไปใส่ไข่กะตั๊กแตนเฮาไปทุ่งไร่ทุ่งนาก็ห่อข้าวไปกินได้พี่น้องนี่
อ่า แม่นครับแม่น
ครับ
อันนี้ให้เบิ่งไว้ให้พี่น้องเบิ่งไว้ก่อนนะครับ
ห่อข้าวไปกินได้ ครับก็ประมาณนี้เนาะ
มีแค่นี้เลยครับ
ที่นี่ พาไปเบิ่งที่เฮ็ดแล้วได้บ่ว่าเพราะว่าเมื่อกี้เฮาเห็นอุปกรณ์แล้วพอพี่น้องเพิ่นอยากรู้ว่าถ้าจะทำ
สำเร็จแล้วสิเป็นจั่งใดแม่นบ่
เป็นจังใดเฮาต้องลงทุนอีหยังแหน่ใช้เงินจักบาทแหน่ไปพาไปเบิ่งกันหน่อยนะครับไปโอ้ยมื้อนี้
อ่า ครับ ครับผมมามาทางพี่เลยครับ
เจาะลึกทุกอย่างถามทุกอย่างที่อยากถามเด้อพี่น้องเด้อถามทุกซอกทุกมุมนะครับในช่องสันติ Official พี่น้อง
อันนี้จะเป็นกรงสำเร็จเรียบร้อยเด้ครับ
เมื่อกี้ที่เมื่อกี้ที่เฮาเว้ากันเนาะเมื่อกี้เนาะนี่คือมีโครงสร้างใหม่
ครับ
มีซิปพร้อมทีนี่
มีซิปครับเปิดปิดได้แบบสะดวกสบายครับ
มีซิปมีตะแกรง นะครับมีไอ้กระล็อกให้เนาะครับเนาะ
ซิปนี่เฮ็ดเองเฮ็ดเองบ่ครับซิปนี่
แล้วก็
เฮ็ดเองครับ
หรือว่าโอ้ต้องเฮ็ดทำเองเนาะ
แล้วก็มีไอ้นี่พร้อมที่มีไอ้มีไข่พร้อมทีนี่
ครับ
แล้วก็มีหยังแผ่นกระเบื้องบ่เนี่ย
ครับผม
กระเบื้องมีหญ้าพร้อมมีหญ้าพร้อม
เอา <laughs> ครับมีหญ้านะครับมีหญ้าเลี้ยงตัวอ่อนพร้อมครับเพราะว่ามันเริ่มฟักแล้วเนาะ
นี่ ที่นี่เอาเว้าสู่ฟังในอยว่าในกรงนี่มีหยังแหน่เอาอีกจักรอบนึงครับในกรงนี่
อ่า นะครับ
ในกรงนี่เอาเอาให้เบิดซุอย่างเลยเด้อตั้งแต่ขาตั้งแต่โครงไม้พุ่น
ครับ ครับในกรงนี้เนาะครับก็เป็นเป็นชุดสำเร็จนะครับก็สิมี
มี ชุดสำเร็จ
มีโครงไม้นะครับที่เป็นโครงโครงอ่าสำเร็จนะครับแล้วก็ก็สิมีตะข่าย
ครับ มี ตาข่าย
ตะข่ายมุ้งมุ้งลวดอย่างดีนะครับเกรด
ครับ
เอ นะครับผมแล้วก็ซิปนี่
ครับ ซิป
ซิปก็สิเป็นหัวซิปแบบสองอันนี่ครับนี่เห็นบ่ครับเฮาสิบ่ใส่อันเดียวเด้ครับ
ครับ ครับมีสองอันอย่างดีเนาะ
นะ มีสองอันสองด้านนะครับเป็นเกรด
ครับ
เอ คือกันครับเกรด เอหมดเลย
แล้วก็
นะครับ
แล้วก็มีหยังอีกเนี่ย
แล้วก็จะมีไข่ตั๊กแตนครับหนึ่งขีด
ไข่ตั๊กแตน
ครับผมมีไข่ตั๊กแตนหนึ่งขีด
ไข่ตั๊กแตนหนึ่งขีด
นะครับ
แล้วก็มี
แล้วก็ ที่สำคัญนี่คือป้องกันปัญหามดครับผมก็คือถ้วยรองน้ำนะครับอย่าลืมใส่เกลือเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ถ้วยรองน้ำ ครับ แล้วก็มีใบไม้เตี่ย
มีใบหญ้าเป็นอาหารให้ตั๊กแตนครับผม
หญ้า ใบหญ้า ครับ แล้วก็มีหยังครับ สังกะสีบ่
มีกระเบื้องครับเฮาร่องอีกชั้นหนึ่งเพื่อความแข็งแรงในการเฮาว่างกองนี่ครับบ่ให้มันขยับขยื่น
กระเบื้อง สั้นหนึ่ง ครับ เบิดแล้วบ่ครับที่นี่เบิดยัง
แค่นี้เลยครับ
มีอีกอย่างหนึ่งนี่ดิแม็กนี่ดิ
อ๋ออันนี้อันนี้เป็นแม็กที่เฮาไว้ใส่ยิงโครงโครงสร้างครับอ่าครับผม
<laughs> อันนี้แถมถือว่าแถมเฮาบ่เว้าฮอดถือว่าถือว่าเฮาแถมให้
ครับ
ถือว่าแถมให้เนาะ
ครับผม
ที่นี่ครับที่เฮาเว้ามาทั้งเบิดนี่นะหรือภาษาไทยสิ่งที่เราพูดมาทั้งหมดนี้นะครับท่านผู้ชม
ครับ ครับผม
ถ้าเราจะเลี้ยงอุปกรณ์ทุกอย่างถึงเป็นไข่ไข่กับไข่หนึ่งขีดอุปกรณ์กรงอุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮายกไปตั้งอยู่ในบ้านหาบ่อนว่างเลี้ยงได้เลย
เป็นอาชีพได้เลย
จักบาทครับ
นะครับ สองพันห้าร้อยบาทครับผม
สองพันห้าได้ทุกอย่างที่พูดมา
ครับผม ครบชุดทั้งหมดเลย
ครบชุดเลย
ครับผม
นะครับมือใหม่ต้องฟัง
ครับ
มือใหม่ที่ถามหาวิธีการบางเทื่อเฮาเฮาอาจจะเฮ็ดเฮ็ดแบบบ่งามบ่หยังเพราะเฮาบ่เฮาบ่มีอุปกรณ์เฮาต้องไปหาซื้อนั่นแต่อันนี้คือมีพร้อมจำหน่าย
ครับ ครบชุดครับ
ครับแต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้แล้วเราต้อง pre-order
ครับ
ต้องจองมาล่วงหน้าเพราะว่าตอนนี้นี่พี่น้องเบิ่งเด้อผุ่นผุ่นผุ่นพี่น้องเห็นบ่ผุ่นผุ่นอุ้ยเต็มเพิ่งออกไปตะกี้เต็มนี่เลยเนาะ
ครับผม ครับ
ครับที่นี่พี่น้องเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากได้เบอร์โทรซะเพิ่นว่า
ครับผม
บอกเบอร์โทรเพิ่นอีกนะครับ
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
แปดเก้าห้า
แปดเก้าห้า
หนึ่งเก้าหนึ่งสองครับ
หนึ่งเก้าหนึ่งสองหรือเพจ
ครับผม เพจเป้าหมายมีไว้พุ่งชน
เป้าหมายมีไว้ให้พุ่งชน Facebook เอ้ย
ครับผม ครับ
YouTube ครับ YouTube YouTube
สุริยาชาแนลครับ
สุริยาชาแนลครับสำหรับมื้อนี้ครับขอบคุณนะครับเด้อสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ยอดอีหลีครับ